สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ครับ ตัวเลขดวงดาวเสี่ยงโชคนะฮะ มาดูกันหน่อยว่าควรจะใช้ตัวเลขอะไรดีสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะฮะ เราก็ต้องดูก่อนว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินนี่แหละไปอยู่ที่ไหน ไปเจอกับดาวอะไรนะครับ เห็นแล้วนะฮะ ก็เจอกับดาวศุกร์นะครับผม ดาวศุกร์นะครับ อยู่ในเรือนการเงินนะฮะ ศุกร์และเจ้าของการเงินคือดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรด้วยสิ แล้วก็ตามด้วยวันนั้นวันพุธด้วย แหมทิ้งเงินไม่ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือโจทย์ของเขาแล้วนะครับผม ในช่วงนี้เท่ากับว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ก็ใจเรื่องเรื่องเงินเงินเนี่ยต้องเห็นบ้างแหละนะฮะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยอยู่เรื่องการเงินอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็ให้ชัดเจนแน่นอนนะครับ ทำให้มีกำลังที่ดีนะครับ แล้วก็ดาวจันทร์โยกหลังกับเราด้วย ดาวจันทร์นะฮะ ดาวจันทร์หมายถึงราภะของเรานะฮะ ถือว่ายังทิ้งไม่ได้นะครับ ดวงดาวของของเขานะฮะ สามดวงดาวนี้นะครับ ถือว่าเป็นเมนหลัก นะฮะ ระหว่าง สอง สี่ ก็ได้ สอง หก หรือ สี่ หก นะครับ อ่า สอง สี่ สี่ หก แล้วก็ สอง หก หรือจะเป็นชุดสามตัวเลยก็ได้ ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแนวทางนะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ดาวพุธใช่ไหมครับ เจอใกล้ๆสุดคือดาวศุกร์ อันนี้ใช่แน่นอนนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในชุดตรีโกณของเขาซะด้วย ก็คือมีระหว่าง เจ็ด และก็แปด อันนี้ถือว่าเป็นเลขที่พ่วงมานะฮะ เพราะว่าอยู่ในชุดตรีโกณของเขานะครับผม ทำให้กลุ่มนี้ก็มีความเชื่อมโยงกันได้นะฮะ นั้น อันดับแรก สาม ดวงดาวก่อนก็คือ สอง สี่ หก นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะฮะ แปด กับ เจ็ด ที่ทำมุมตรีโกณระหว่าง สี่ กับ หก นะฮะ หมายถึงจะไปเชื่อมดวงดาวกัน แล้วก็สามารถจับคู่กันได้นะฮะ หรือจะเอาน้อยๆหน่อยก็คือ สอง สี่ หก ไปก่อนสลับกันไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย สี่ หก ไปไป เจ็ด แปด ระหว่างนั้นไปนะครับผม ตรงนี้ ชาวราศีสิงห์นะครับ ถือว่า มีเกณฑ์โชคนะครับ ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็ขอให้ มาตามดวงดาวก็ยินดีใจด้วยนะครับ วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ